วันที่ 3 มีนาคม 2565 นางศรัญญา โชติกะ ประธานคณะแม่บ้าน กฟน. 1 เดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม PEA ปันยิ้ม อิ่มบุญ คืนความสุขสู่สังคม ประจำปี 2565 ให้กับโรงเรียนตชด.ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ไทยอนุสรณ์บ้านแสนคำลือ ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัด Maehongson นายนครโชติกะ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขต 1 ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวว่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นอกจากมีภารกิจหลักในการให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังมีนโยบายด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ที่มุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของประเทศ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยในเรื่องการศึกษา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญกับโรงเรียนที่ห่างไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จึงได้จัดให้มีกิจกรรม PEA ปันยิ้มอิ่มบุญ คืนความสุขสู่สังคม ตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมปีละ 4 ครั้งทั่วประเทศ การจัดกิจกรรม PEA ปันยิ้มอิ่มบุญ คืนความสุขสู่สังคมในวันนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการสนับสนุนทุนอาหารกลางวัน สนับสนุนเครื่องเขียน แบบเรียน อุปกรณ์กีฬา เครื่องอุปโภคบริโภค ของใช้ที่จำเป็น พร้อมได้ดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องตัดไฟรั่ว หรือ RCD ให้กับโรงเรียน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 220,000 บาท เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่โรงเรียนและส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้นำไปใช้พัฒนาทางด้านการศึกษาต่อไป
คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ เราเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทย นอกจากเรามี นโยบายหลักด้านพลังงาน ด้านการจัดการพลังงานแล้ว เราก็มีนโยบายทางด้านความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับ ก็คงมีจัดกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่อง ที่จะตอบแทนสังคม เพื่อด้านเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ ก็เราจะมีโครงการต่างๆ อย่างเช่นที่โครงการวันนี้โครงการ PEA ปันยิ้มอิ่มบุญคืนสุขแก่สังคมนะครับ มีการมามอบ อุปกรณ์ การศึกษาเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับ โรงเรียน โดยเฉพาะทางด้านการศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญ เราก็มา จัดกิจกรรมอย่างนี้ ทุกปีนะครับ ปีละ4แห่งนะครับ ทั้ง4ภาค นอกจากนี้เรายังมี โครงการหลักๆที่ช่วยเหลือทางสังคม เช่น โครงการ ชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ครับ ก็มีโครงการรักน้ำสร้างฝายถวายในหลวงทำอะไรต่างๆอย่างนี้ให้กับชุมชนให้กับสังคมครับ
ขอขอบพระคุณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้มามอบของ อุปกรณ์ การเรียนการสอนให้กับทางโรงเรียนและ เครื่องใช้ในครัวเรือนทางเรือก็ขอขอบพระคุณทาง คณะทีมงานแม่บ้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและท่านผู้มีเกียรติที่มามอบสิ่งของให้กับทางเรียนทางเรียนก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แก่เด็กนักเรียนและในโรงเรียนต่อไปครับ
Audio Jungle.